อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
Love สองศูนย์สองศูนย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการ
ดูดวงกับขุนอัดครับ
ถูกต้องแล้วครับวันนี้ก็ยังอยู่กับท่านอาจารย์ขุนอัฐ เนตรอัคคีนะครับและผมเก่งคนดีคนเดิมนะครับวันนี้ก็จะเป็นการดูดวงประจำราศีเหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็นสำหรับราศีอะไรครับอาจารย์
ธนูครับ
สำหรับชาวราศีธนูนั่นเองนะครับชาวราศีธนูนี่คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่เท่าไหร่ครับอาจารย์
วันที่ สิบหก ธันวานะครับจนถึงวันที่
ครับ
สิบสี่ มกรานะครับ
สิบสี่มกราครับผม
แต่แต่ถ้าวันที่ สิบสี่ กุมภานะครับ วันเป็นวันวาเลนไทน์นะครับอันนี้
วันนี้ผมจะแซวหน่อยถูกแล้วครับถูกแล้วครับอาจารย์
ครับผม
<laughs> ครับผมก็รอบนี้จะเป็นการดูดวงนะครับก็เรียกว่า สามเดือนเลยนะครับ
ครับผม
สำหรับไตรมาสสุดท้ายของปีเพื่อให้ทุกคนได้วางแผนแล้วก็เตรียมตัว แล้วก็ในเรื่องของต่างๆที่มันจะสิ้นปีแล้วนะครับเตรียมเขาเรียกว่าเตรียมความพร้อมนั่นเอง
ครับผม
นะครับที่ผม
ซ้อมซ้อม
ครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของชาวราศีธนูนะครับ
ครับซ้อมไว้ ครับผม
โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์สำหรับชาวราศีธนูไตรมาสสุดท้ายของปีนี้
รักรุ่ง เงินรุ่ง
อือหือ
งานร่วง
รักรุ่งเงินรุ่งแต่ทำไมงานร่วงครับอาจารย์
ครับผม
อันนี้ภาพรวมเปิดมาผมก็ยังสงสัยเหมือนกันนะครับ
ครับ
ทำไมครับอาจารย์อาจารย์บอกว่าเงินรุ่ง ความรักก็รุ่งแต่ทำไมงานถึงร่วงครับอาจารย์
ครับ ครับผม ก็
อันนี้ไม่เป็นไรงั้นเก่งขออนุญาตเดี๋ยวสอบถามทีละประเด็นแล้วกันครับอาจารย์
อ่า ครับผม
ในเมื่อพูดถึงงานร่วงไปแล้วขออนุญาตสอบถามเรื่องของงานก่อนแล้วกันครับอาจารย์
ครับ
ทำไมงานถึงร่วงครับอาจารย์
ก็ คือตอนเนี้ยไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันจะไม่ประสบความสำเร็จเลยเรื่องงานนะครับ
อือหือ
ไม่ว่าจะ
ครับ
เพื่อนร่วมงาน
ครับ
ตัวเนื้องานนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งผลงานที่ออกมานะครับ
ไม่ดีเลย
ไม่ดีเลยนะครับ
โอ้โห ฟังแล้วก็รู้สึกว่าตกใจเหมือนกันนะครับสำหรับหลายๆราศีนี่คือเรื่องงานเขาก็ยังบางราศีก็
ครับ
เขาเรียกประคองตัวทรงตัวบางสีก็บางราศีก็ดีมาก
ครับ ครับผม
แต่สำหรับชาวราศีธนูนี่เรียกว่าแย่เลย
แย่เลยครับ
โอ้ก็เป็นกำลังใจนะครับสำหรับชาวราศีธนูผมว่าสามหลังนี้ผ่านไปได้แน่นอน นะครับสอบถามเพิ่มเติมครับอาจารย์แล้วสำหรับคนที่เป็นอาชีพอิสระขายนู่นนี่นั่นฟรีแลนซ์อะไรพวกนี้ครับเขาเป็นยังไงกันบ้างครับ
ก็เหมือนกันแหละครับ
ร่วงหมดเลย
รวมหมดเลยครับ
โอ้โหฟัง
งาน งานไม่ค่อยดีนะครับ มันเหมือนกับอาจจะต้อง
งานไม่ค่อยดี
เอ่อ มีคดีฟ้องร้องด้วยซ้ำไปนะครับ
โห ดูน่ากลัวมากครับอาจารย์สามเดือนหลังนี้
ครับผม
พูดเรื่องงานไปแล้ว ผมแอบสงสัยจริงๆอาจารย์ในใจเลย ถามเลยแล้วกันครับ งาน ก็ร่วง
ครับ
แต่ทำไมเงินดีครับอาจารย์
เงินรุ่ง
นั่นนะครับเงินทำไมถึงเงินถึงรุ่งครับ
ครับผม เงินรุ่งนี่มาจาก การเสี่ยงโชคล้วน
อ๋อเขาจะมีโชค
ๆครับผม
ครับผม ดีด้วย
ดีด้วยนะครับแล้วก็ทุกสาขาอาชีพได้ลุ้นหมดนะครับ
โอ้โห สำหรับชาวราศีธนูนี่นะครับ
ครับผม
เรียกว่ามากันเต็ม
มากระตึมครับมาเต็มกระเป๋าครับ
โอ้โห น่าอิจฉามากนะครับ
ครับ
เรื่องนี้แบบสำหรับเรื่องงานก็ขอให้อดทน ผ่านไปได้แน่นอนนะครับเรามาลุ้นกันที่เรื่องของ
เงิน
โชคลาภกันดีกว่านะครับอาจารย์ <laughs> เรียกว่ามาเต็มๆแน่นอน
ครับผม
โอ้มีโชคเรื่องนี้ถือว่าน่าอิจฉามากนะครับ
ครับผม
ต่อไปครับอาจารย์สอบถามเลยดีกว่า ความรักอาจารย์บอกว่ารุ่งมากๆรุ่งยังไงครับ
ก็อย่างคนที่ โสด
ครับ
ไม่มีแฟน
ครับ
หรือต่อให้มีแฟนอันนี้แค่สถานะแฟนนะ
ครับ
คือคนที่โสดจะได้แฟน
อือหือ
คนที่มีแฟนแล้วจะได้แต่งงาน
โอ้โห
ครับผม
ถึงขั้นนั้น
ครับ
เรียก
แล้ว
ครับ
คนที่มีครอบครัวจะได้สมาชิกเพิ่ม
ครับ อ๋อเลี้ยงแมว
คนเนี่ยแหละครับ
<laughs> อ๋อครับอาจารย์ไม่เกี่ยวกัน
ครับผม
<laughs> ขอประทานโทษครับเอาทำไมคนโสดถึงมีแฟนครับอาจารย์ช่วงนี้
ก็ ก็เวลาที่มันเหงามากๆมันอะไรมากๆนะครับ
อ๋อ
มันก็ถึงเวลาที่จะต้องหาคนรู้ใจ
อื
นะครับ
มถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาครับ
ช่วงปลายปีนี่แหละมาช่วงที่เหมาะแล้ว
ครับ หนาวกายไม่หนาวใจ
โอ้โหอาจารย์มีคำคมกับเขาด้วยครับ
ครับผม
โอเคต่อ <laughs> สุดท้ายครับเรียกว่าดีหมดเลยเรื่องความรัก
ครับ
แล้วเรื่องสุขภาพของเขาบ้างครับอาจารย์เป็นยังไงครับสำหรับชาวราศีธนู
ไม่มีปัญหาอะไรนะครับให้ต้องห่วงเลยครับ
ไม่มี ไม่มีอะไรต้องถามเขาเรียกว่าไม่มีปัญหานั่นเอง
ครับ ไม่มีปัญหาเลยครับ
เรียกว่าดีหมดเลยยกเว้นแค่เรื่องงาน
ครับ ครับ
เรียกว่าภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับอาจารย์
ใช่ก็ถือว่า คือ
มีเงินใช้แหละอะ
ใช่ก็คุณมีความรักมีมีเงินที่ดี
ครับ ครับ
นะครับมันก็มีความสุขพอแล้วนะครับ
อืมเรื่องงานก็แค่ต้องอดทน แล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคให้ผ่านช่วงนี้ไปได้
ครับ
ช่วงปีหน้าก็สดใสแน่นอน
คือ คือเวลาคุณไปทำงาน
ครับ
คุณอารมณ์บูด
ครับ
แต่เงินคุณเต็มกระเป๋าก็ยังชดเชยอารมณ์บูดของคุณได้นะครับ
ชดเชยกันได้
ครับผม
<laughs> ครับผมอาจารย์เขามีสอบถามเข้ามาแล้วเพศที่สามบ้างเป็นไงบ้างครับสำหรับสามเดือนหลัง
ขอสามใบครับสามใบ
ครับผม เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์สำหรับชาวเพศที่สาม
ก็ เพศที่สามเนี่ย อาจจะต้องถึงเวลาที่จะต้องเลือก ไม่ว่าจะเป็นเลือก
เลือก ครับ
คู่
ครับ
เลือกงาน
โอ้โห
นะครับ
มีมาให้เลือกหมดเลย
ครับ
เอาเรื่องงานก่อนแล้วกันครับ
ครับ
เป็นไงต้องเลือกอะไรครับอาจารย์
ก็บางทีอ่ะคนที่ทำงาน ดีๆแล้วมีงานประจำกับงานเสริม
อืม ครับ ฮะ
ใช่ไหม
ครับผม
เราก็ต้องเลือกแล้วว่าคือมันไปได้ดีทุกสองอย่างอ่ะอย่างงานประจำเนี่ย
ครับ
โอเคอาจจะได้ตำแหน่งใหม่ที่ความรับผิดชอบมากขึ้น
อื
ไองานเสริม
ม ครับ
รายได้มันก็ดี
ครับ
มันถึงเวลาว่าคุณจะเลือกอะไร ว่าจะไปทางไหน
อ๋อ
อย่างตอนเนี้ยบางคน ทำงานประจำแต่ค้าขายไปด้วย
ครับ ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าค้าขายดีเขาก็ต้อง
ครับ
สุดท้ายก็คือ คนหลายๆคนก็อยากที่จะเป็นเจ้านายตัวเอง
อืมแล้วเราจับปลาสองมือไม่ได้เหรอครับแบบนี้ก็ในเมื่อมันดีทั้งซ้ายทั้งขวาเราเก็บไว้ทั้งสองอันไม่ได้เหรอครับ
มัน มันจะไม่ไหวเอานะครับ
อ๋อหมายถึงตัวเราจะไม่ไหว
ใช่ตัวเราจะไม่ไหว
มันถึงเวลาต้องเลือกแล้วแหละมันดีทั้งสองอย่างก็ต้องเลือกสักอย่างหนึ่ง
ครับผม คือถ้าทำสองอย่างเนี่ยมันบางอย่างมันจะกลายเป็นด้อยไปเลยนะครับ
อ๋อ
มันจะฉุดอีกอย่างหนึ่งไปเลยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
อืมครับผมสำหรับเรื่องงานก็ สิ่งที่ต้องตัดสินใจที่เราจะไปทางไหนต่อ
ครับผม ครับ
แล้วเรื่องความรักครับอาจารย์อาจารย์บอกว่าความรักก็ต้องเลือกเหมือนกัน
ก็ต้องเลือกเหมือนกันครับว่าจะเลือกคบคนไหนดีนะครับเพราะมีหลายคนเหลือเกิน
อ๋อ จะเลือกเธอหรือเลือกเขา
ใช่
อ๋อครับผม ให้ฉานะครับเนี่ย
ครับนายจ๋า
มีมาให้เลือกด้วย
ครับ
โห เขาควรเลือกใครครับอาจารย์
ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้
<laughs> อันนี้อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าได้เลือกใครนะครับ
ไม่ทราบครับ ครับผม
เรื่องความรักก็มีเกณฑ์มาให้เลือกก็
ครับผม
ก็ขอให้ตัดสินใจอย่างมีสติแล้วกันนะครับอาจารย์
ครับ
ดูที่ เขาเรียกว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักต้องใช้เรื่องของอารมณ์เยอะๆไหมครับอาจารย์เรื่องของเหตุผล
ก็ผมว่าใช้ความรู้สึกจะใช้หัวใจนะครับความรักนี่ต้องใช้หัวใจ
ความรู้สึก โอ้โห อือหือครับผม
นะครับ
<laughs> ผมผมไปต่อไม่ถูกแล้วนี่ว่าจะเล่นแบบเล่นมงเล่นมุกอะไรไม่ได้ละ
ครับผม
ครับสุดท้ายครับอาจารย์เรื่องของ เขาเรียกว่าสุขภาพเขาบ้างครับเป็นยังไง
สุขภาพไม่ดี
ไม่ดี
ครับ
ความรักดีเงินดีแล้วสุขภาพทำไมถึงไม่ดีครับอาจารย์
ก็ มันมันอาจจะมีความเครียดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าบางทีอ่ะอย่างที่บอก
อืม ครับ
มันต้องเลือก
ครับ
ว่าคุณจะเอาอะไรมันก็มีความเครียดเกิดขึ้นในสมองล่ะนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น รีบตัดสินใจแต่เนิ่นๆนะครับว่าจะเลือกไปทางไหน
อืม อืม
นะครับจะได้ไม่มีความเครียดบางอย่างอาจสมมติอย่าง
ครับ
อย่างคุณเลือกที่จะมา
ครับ
อาชีพที่เป็นอาชีพของตัวเอง
ครับอาจารย์
คุณจะต้องทิ้งงานประจำ
ครับ
คุณก็จะต้องเคลียร์งานประจำไอ้ต้องที่เคลียร์งานต้องสอนงานกับคนที่จะเข้ามาแทนหน้าที่คุณเนี่ยแหละ
อือหือ ครับ
ก็คืออาจจะต้องปวดหัว
อื
มีความเครียดมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ม โห ก็เรื่องพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเรื่องความเครียดเท่านั้นเอง
ครับผม
สุด
บางทีเราสอนเขาไม่ได้ดังใจอ่ะ ต้องทำใจนะครับ
อืม ครับโอ้โหไม่มีอะไรต้องน่าห่วง
ครับผม
แค่เรื่องความเครียดนั่นเองสุขภาพอาจจะต้องดูแลกันนิดนึงช่วง
ครับผม
ปลายปีนะครับ อยากให้อาจารย์แนะนำนะครับวิธีการเสริมดวงเสริมโชคชะตาหรือว่าวิธีการทำบุญ สักนิดนึงครับสำหรับชาวราศีธนูเพื่อให้เขาได้แบบ อุ่นใจขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นครับอาจารย์ทำไงดีครับ
ช่วงเนี้ย
ครับ
อยากให้ไป กรรมฐาน
กรรมฐาน
ครับผม
ครับผม
ไปเข้าวัดถือศีลแปดสักสองวันสามวันก็ได้แต่แล้วแต่นะครับมีเวลา
อืม
นะครับไปซะ
อืม
อ่าสมมติ อย่างช่วงปีใหม่ได้หยุดหลายวันเนี่ย
อ่าครับ
ก็คือไปอยู่วัดสักวันหนึ่ง
ครับ
แล้วที่เหลือก็เที่ยว
เที่ยวก็เที่ยว
ครับผม
อ๋อคือให้มีช่วงที่ว่าเราไปได้สงบไปสงบจิตสงบใจ
ครับผม
ช่วยได้มากจริงนะครับเรื่องการเรื่องการทำสมาธิ
ครับ
ผมก็ทำอยู่นะครับช่วงนี้รู้สึกว่า
ดีแล้วครับ
พอทำรู้สึกว่า เรา นิ่งขึ้น
อืม
เรามีสมาธิกับงานมากขึ้นนะครับอาจารย์
ครับผม
เรียกว่าดีมากๆเลยครับมีโอกาสตัวเองตัวผมเองก็ว่าจะไปเหมือนกันนะครับ
อ่า
ก็เรียกว่าครบถ้วนกระบวนความนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับประจำ สามเดือนหลังของปีนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับหลายๆท่านเชื่อว่าคง เตรียมตัว วางแผนกันแล้วใช่ไหมครับว่าจะไปไหนไปกรรมฐานที่ไหนหรือว่าจะ ดูแลสุขภาพตัวเองยังไงนะครับสำหรับชาวราศีธนูไม่ต้องมีอะไรน่าห่วงเลย
ครับผม
เงินดีความรักดี
ครับ
ก็อุ่นใจแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราทั้งสองคนนะครับท่านอาจารย์ขุนอัฐ เนตรอัตคีและผมเก่งคนดีคนเดิมนะครับต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับแต่อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกด
แชร์ครับผม
กดแชร์ช่องของพวกเราด้วยนะครับ พวกเราจะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปดีๆแบบนี้ให้พวกท่าน ได้ติดตามกันตลอดไปเลยนะครับ
ก็ฝากคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับถ้าผมมีเวลาผมจะตอบให้คุณนะครับ
สำหรับ ครับผม ท่านโอ้เรียกว่าท่านอาจารย์จะมาตอบคอมเมนต์ด้วยตัวเอง
ครับผม
นะครับโอ้โหก็ เข้ามากดไลค์ กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงที่จะใกล้ออกพรรษาแล้วนะครับทีนี้มันก็จะมีบุญที่เรามักจะได้ยินได้รับตอนนี้ก็ได้รับซองขาวนะครับ
ครับผม ครับผม อ่า
ผ้าป่ากฐินแต่ว่าปกติก็คือผ้าป่าระหว่างปีแต่กฐินนะครับทำไมช่วงนี้ซองกฐินมาเยอะจังเลยครับอาจารย์
ก็ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้ก็คือออกพรรษาพอออกพรรษาปุ๊บจะมีเทศกาลก็คือเทศกาลทอดกฐิน
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นบุญใหญ่ปีหนึ่งก็มีเวลาแค่เดือนเดียวในการทำนะครับ
เดือนเดียวเนี่ยเริ่มเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ครับอาจารย์
ครับผม ก็คือเริ่มตั้งแต่วันออกพรรษาเลยนะครับเขาก็จะนับถึงวันตั้งวันนั้นเป็นต้นไปก็คือหลังจากวันนั้น
ครับ
ลุกขึ้นสามารถทอดกฐินได้เลย
อืม
จนวันสุดท้ายก็คือวันลอยกระทง
วันสุดท้ายคือตัดที่วันลอยกระทง
ครับผม ก็คือหลังจากนั้นก็คือไม่สามารถทอดได้แล้ว
อ๋อ ใช่
คือคือจะไปไหนก็แล้วแต่ถ้าเลยวันนั้นไปแล้วไม่ใช่เรียกว่ากฐินมันกลายเป็นผ้าป่าไปแล้วครับ
ทีนี้อ๋อถ้าบอกว่าผ้าป่าเนี่ยเราสามารถที่จะทอดได้ทั้งปีแต่ว่ากฐินเนี่ยมีเป็นช่วงเวลากำหนด
ทั้งปีครับ มีช่วงเวลา อ่า
ว่าตั้งแต่วันออกพรรษาหลังจากวันออกพรรษาไปหนึ่งวันไปจนกระทั่งถึงวันลอยกระทงใช่ไหมฮะทีนี้
ครับผม ครับผม
ความสำคัญของการทอดกฐินคืออะไรครับอาจารย์ แล้วก็ทำไมมีส่งอานิสงส์ผลบุญยังไงที่ทำให้แบบ
คือ
งานบุญอันเนี้ยไม่สมควรจะพลาดหรือว่าต้องร่วมน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าก็จริงๆอ่ะความสำคัญของบุญกฐินนะครับ อันเนี้ยมันเป็นประเพณีมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ คือกฐินในแต่ละปีแต่ละครั้งเนี่ย มีการเตรียมการผมว่าบางคนเตรียมการกันข้ามปีนะ
นะครับ
อ่าสมมุติจองกฐินไว้ปีหน้าต้องต้องปีหน้าทอด เขาเริ่มจองบางบางวัดนี่จองกันเจ็ดชั่วโคตร
อ๋อ ผมรู้แล้วผมเคยไปไหว้พระทำบุญแล้วผมเห็นกระดาน บุญกฐินปีสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง
ครับ
หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า
ครับ
ผมยังสงสัยว่าเขาทำไมเขาต้องเขียนกันยาวอย่างนี้เขาจองกันข้ามปีอย่างนี้เลย
ครับ บางบางวัดนี่วัดดังๆนี่เขาจองกันข้ามปีนะครับ
อ๋อ
บางวัดไม่มีเลยก็มีครับ
ไม่มีอันนี้ก็อ๋อแล้วแต่แต่ว่าแต่ทุกวัดต้องมีการทอดกฐินถูกไหมฮะ
คือบางวัดก็ไม่มี
อ๋อคือไม่มีเจ้าภาพต้องต้องมีคนไปจองเป็นเจ้าภาพใช่ไหม
ก็ ใช่ก็คือมันจะมี บางทีเขาเรียกว่ากฐินโจรก็คือบางไปผ่านไปเนี่ยวัดนี้ไม่มีกฐินไม่มีไม่มีการทอดกฐินเลย ชาวชาวคณะบุญเขาก็ไปทอดเลยเขาเรียกว่ากฐินโจร
อ๋อ
อานิสงส์เนี่ย มันยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
ครับ
ก็คือ
ยังไงฮะอาจารย์
อันเนี้ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะผมไม่ได้ผมไม่ได้ว่าจะเป็นกันทุกคนคือในอดีตนะฮะแม่ผมเนี่ยนะครับท่าน
ครับ
เป็นประธานจัดทอดกฐินเกือบทุกปี
อืม
เมื่อสมัยเด็กผมเด็กๆเนี่ยผมจะมีหน้าที่ของผมคือเฝ้าบ้าน แม่ไปทอดกฐิน
สำคัญฮะรักษาบ้านฮะ
<laughs> เฝ้าบ้าน คือเฝ้าบ้านให้แม่ไปทอดกฐินแล้วแม่ก็ไปทอดแต่ละวัดเนี่ยผมจำได้ว่าผมเฝ้าเป็นสิบสิบปีเลยนะยาวเลยนะ
อืมครับ
แล้วจนแม่ผมเสียชีวิตนะครับ แม่ไม่เคยเข้าฝันผมเลยจนผมนึกเออทำไมแม่ไม่มาเข้าฝัน ผมก็นึกถึงทำไมแม่ไม่เข้าฝัน แล้วคืนนั้นปรากฏว่าในฝัน ผมน่ะฝันไปก็คือฝันขึ้นไปกราบพระพรหม
ครับ
บอกพระพรหมท่านว่าอยากจะเจอแม่
ครับ
อ่า แล้วพระพรหมท่านก็ให้คนไปเรียกแม่มา
อืม
ก็คือที่อันนี้ก็คือความเชื่อนะผมก็คิดเข้าคิดเข้าเข้าข้างตัวเองอ่ะแม่ก็คืออยู่สวรรค์ชั้นพรหม
อืม
เพราะว่าในการทำบุญกฐินของแม่เนี่ย ส่วนใหญ่แม่จะปรารถนาพระศรีอาน
อ๋อได้พบกับพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป
ใช่จากที่ฟังจากครูบาอาจารย์บางท่านท่านก็บอกว่าส่วนใหญ่พวกที่ทอดกฐินก็ นั่นแหละจะไป อยู่ในยุคพระศรีอานเกือบทั้งนั้น
อืม
นะครับ เพราะว่ายุคนั้นก็อะไรที่เป็น <coughs> เป็นเป็นเนื้อนาบุญทุกอย่างนะครับมีแต่คนใจดีคนใจบุญนะครับ กฐินเนี่ยมันส่งผลให้ คนที่ไป ภพภูมิหน้ามีความสุขความเจริญ
เป็นความเชื่อแล้วก็เป็น
ครับ
เป็นอานิสงส์ผลบุญของบุญกฐิน
ใช่ ครับผม
ฉะนั้นก็เลยกฐินก็คือสามารถที่จะเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำได้เฉพาะกาลเวลา
ใช่
กาลเวลาช่วงหนึ่งเท่านั้น
ครับผม
ไม่สามารถทำได้ตลอดทั้งปีตลอดเวลาเหมือนสังฆทานผ้าป่า
ครับผม อ่าใช่
ใช่ไหมฮะ
และอีกอย่างหนึ่งนะครับผม
ครับ
ผมขอบอกไว้นะครับเวลาท่านรับซองนะ
ครับ
ซองกฐินมาเนี่ย ท่านอย่าแบบ แบบประมาณว่าถอนหายใจฮ่าอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่าคิดเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าอานิสงส์มันจะหายไปทันที
อืม
นะครับ จำไว้นะครับว่าทำน้อยทำมากท่านทำไปเถอะนะครับใส่ซองสิบบาทยี่สิบบาทก็ใส่ไปเลยครับ แต่ท่านอย่าพยายามที่ว่าเฮ้ยไม่อยากได้ไม่อยากทำอย่าไปคิดแบบนั้นเด็ดขาดเลยนะครับ อานิสงส์มันจะลดน้อยถอยลงไปเลยนะครับต่อให้ท่านขอยังไงก็ไม่ได้แล้ว
อืม ก็คือให้เรา คือให้เรามองว่าเป็นโอกาสเขาอุตส่าห์เอาบุญมาบอกเรา
ครับผม ครับ
ให้เราเนี่ยมีโอกาสในการทำบุญทำกุศล อันนี้ถือว่าเขารักเราเนาะ
ใช่
เขาอยากให้เราพบพระศรีอานพบกับความสุขความเจริญใน
ครับผม ครับ
ในอนาคตข้างหน้าและสั่งสมบุญบารมี ก็อย่าปฏิเสธซองกฐินพระป่าแล้วกันเนาะ กฐินช่วงนี้ช่วงสำช่วงของการออกพรรษานะครับ
ครับผมแล้ววันนี้มีซองกฐินมาให้ผมหรือเปล่าเนี่ย
อย่า อย่า อย่ารอบหน้าฮะ
ครับผม
ครับผมอาจารย์ครับ แล้วทีเนี้ยพอเรารู้ถึงที่มาที่ไปของการทอดกฐินแล้ว ว่ามันสำคัญยังไง มีอานิสงส์ผลบุญยังไงแล้ว ทีนี้อยากได้เทคนิคเคล็ดลับในการที่เราจะอธิษฐานซองกฐินให้ได้บุญได้กุศลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย อย่างตามความที่เราตั้งใจจะทำบุญในครั้งนี้ครับอาจารย์
ก็เดี๋ยวมันจะมีอันนึงนะครับลองเป็นอาจจะเป็นทริคก็ได้เพราะว่าในอดีตนะครับ มันจะมีเศรษฐีคนหนึ่งนะครับ แล้วเขาเนี่ย เป็นคนขี้เหนียว
อ่า ครับ
อ่า เวลาใครทำบุญก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอยากทำ พอตายไปเศรษฐีคนนี้กลายเป็นจระเข้
อืม
อ่า ก็จะมีธงจระเข้นะครับที่ตาม ตามกฐินนั่นแหละครับ
อ๋อ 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 เคยเห็นครับ
อ่าอ่า
เคยเห็น
เนี่ย
ที่เขาจะแขวนไว้หน้าวัด
ใช่
ทางเข้าวัดหรือหน้าวัด
ครับผมครับเนี่ยแหละก็คือเป็นจระเข้แล้วก็คือจะนำเรือกฐินเนี่ยไปทอดที่วัด ก็เลยเป็นที่มาของธงกฐินนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่ ท่าน เอ่อเวลาคนมาชวนทำบุญหรือเวลาจบซองนะครับขอให้นึกถึงแต่สิ่งดีๆนึกอะไรก็ได้ที่มันเป็นไม่ต้องขอพรมากมายแล้วครับขอขอแค่ว่า ขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้จงส่งผลดีกับข้าพเจ้าแค่นั้นพอแล้วครับ คำว่าส่งผลดีอ่ะมันรวมทุกอย่างไหมล่ะครับ
อ๋อ พูดง่ายคืออะไรก็ดีให้ดีทุกอย่าง
ครับผม
เนาะ มันก็จะดีไปหมดนะฮะ
ครับผม ครับ
ได้ครับ แล้ว แล้วต้องมี ต้องมีคาถาอะไรไหมฮะเป็นพิเศษไม่ต้องเลยก็คือขอให้ใช้ใจจิตใจที่ตั้งใจแน่วแน่อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องเลยครับ ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็กล่าวว่าขอให้เราเนี่ย อานิสงส์ผลบุญเนี่ยส่งผลให้เราพบแต่ความดีอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะโอเคได้ครับอาจารย์ก็ได้รับรู้รับทราบกันนะครับว่าบุญกฐินสำคัญยังไงมีอานิสงส์ผลบุญยังไงและเทคนิคในการที่จะ
ใช่ครับผม
จบอธิษฐานซองกฐินนะครับโอเคท้ายสุดนี้ก็ขอทุกท่านอย่าลืมนะครับได้รับซองกฐินมาก็ให้ยินดีกับการได้รับบุญครั้งนี้สร้างบุญกุศลในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ